โรคหลอดเลือดสมองฝึกนั่งต้องทำยังไงบ้าง สวัสดีครับผมพิสิทธิ์ ประทีปอนุรักษ์นักกายภาพบำบัดจาก ReBRAIN นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการฝึกนั่งในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองการฝึกนั่งเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกๆเลยของคนไข้โรคหลอดเลือดสมองหลังจากอาการนิ่งแล้วคงที่แล้วนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ช่วง subacute เนาะหรือว่าช่วงกึ่งเฉียบพลันนะครับทีนี้การฝึกนั่งให้ทรงตัวได้ดีขึ้นเนี่ยจะมีลำดับขั้นตอนที่เราจะต้องค่อยๆพาทำไปทีละขั้นทีละขั้นเพราะไม่งั้นถ้าเกิดทำยากเลยทีเดียวเนี่ยการฟื้นตัวจะค่อนข้างช้าและอาจจะทำได้ยากของคนไข้อาจจะรู้สึก หนักยากไม่อยากทำไม่อยากให้ความร่วมมือกันเพราะฉะนั้นเราต้องมีขั้นตอนทีละขั้นตอนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นเราควรจะพาคนไข้ฝึกนั่งในท่าไหนแล้วก็ค่อยๆปรับความยากและกล้ามเนื้อตรงไหนที่เราควรจะกระตุ้นเดี๋ยวไปดูกันครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือการนั่งเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องภาวะแทรกซ้อนของการปรับท่าแล้วมีความดันตกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องระวังให้ดีนะครับในคลิปก่อนผมเคยเล่าให้ฟังแล้วถึงการสังเกตอาการนี้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าแต่เฉพาะการฝึกนั่งอย่างเดียวเลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องให้ความสำคัญของการฝึกนั่งคือ กำลังกล้ามเนื้อของช่วงหลังของลำตัวนะครับหลังกับลำตัวเนาะสำคัญถ้านั่งแล้วหลังไม่มีแรงท่านั่งก็จะเป็นท่านั่งแล้วค้อมตัวลงนะครับถ้าเกิดนั่งแล้วหลังพอมีแรงตัวก็จะไม่ค้อมมากนะครับอาจจะเอียงซ้ายบ้างเอียงขวาบ้างเป็นธรรมดาของคนไข้กลุ่มนี้เพราะฉะนั้นก่อนอื่นต้องกระตุ้นกล้ามเนื้อหลังให้มีแรงให้ได้เยอะที่สุดให้ทำงานให้ได้เยอะที่สุดก่อนวิธีการกระตุ้นนะครับอย่างง่ายๆก็คือให้กล้ามเนื้อหลังได้เริ่มทำงานด้วยตัวเองพานั่งบนเตียงแล้วก็ปรับเตียงสูงขึ้นสักหน่อยนะครับเอาหมอนดันหลังช่วงล่างนะครับแล้วก็ให้คนไข้ขยับช่วงบนหรือว่าคุมหรือทรงตัวช่วงบนด้วยตัวเองเราอาจจะช่วยจับประคองช่วงเอวหรือว่าช่วงสะโพกนิดนึงให้ช่วยทรงตัวให้ได้ก่อนในช่วงแรกนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่1หลังจากนั้นเนี่ยนั่งบนเตียงด้วยท่านี้เริ่มได้เริ่มเก่งแล้วเราจะเริ่มพามานั่งข้างเตียงนะครับพามานั่งข้างเตียงเนี่ยก่อนอื่นให้คนไข้ ใช้มือค้ำยันทั้งซ้ายและขวาหรือว่าหาตัวช่วยอะไรก็ได้ลองให้คนไข้นั่งทรงตัวเองให้ได้ก่อนนะครับเพื่อประเมินดูว่าต้องใช้อะไรช่วยบ้างนะตอนนี้นะครับพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าต้องใช้อะไรช่วยบ้างเราต้องค่อยๆลดสิ่งที่ช่วยออกทีละอย่างทีละอย่างเพื่อให้กำลังกล้ามเนื้อ กลับมาทำงานเองนะครับลดแรงช่วยทีละอย่างก็คืออาจจะเป็นลดมือข้างหนึ่งอาจจะให้มือดันข้างหนึ่งน้อยลงนะครับหรือว่าอาจจะเอาหมอนอิง น้อยลงให้ทรงตัวเองนะครับ ทีนี้เราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อหลังนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก่อนที่จะเริ่มฝึกคือการจัดท่าให้ตรงจัดท่าให้ถูกนะครับถ้าจัดท่าไม่ถูกเนี่ยคนไข้จะออกแรงยากกล้ามเนื้อที่ถูกต้องจะไม่ได้รับการกระตุ้นนะครับเพราะฉะนั้นการจัดท่าให้ถูกต้องเนี่ยคือเราต้องเริ่มจากพาน้ำหนักมาลงที่ก้นให้ถูกนะครับอย่าปล่อยให้น้ำหนักเอนไปด้านหลังหรือว่าน้ำหนักทิ้งมาด้านหน้าโอเคไหมถ้าเอนไปด้านหลังแล้วต้องพิงเนี่ยอันนี้ก็คือการลงน้ำหนักที่ไม่ถูกต้องนะครับหรือถ้าเกิดน้ำหนักทิ้งมาด้านหน้าเยอะแล้วเราต้องมือกันด้านหน้าเนี่ยอันนี้คือการทำที่ไม่ถูกต้องนะครับให้น้ำหนักลงที่ก้นลงที่สะโพกทั้งสองข้างของตัวเองแล้วก็พามาอยู่ตรงกลางให้ถูกต้องการจัดน้ำหนักการจัดตำแหน่งการลงน้ำหนักได้ถูกเนี่ยกล้ามเนื้อหลังจะถูกกระตุ้นการทำงานได้ง่ายและออกแรงได้ง่ายที่สุดนี่คือขั้นตอนที่1จัดท่าถูกเสร็จปุ๊บถัดไปสิ่งที่เราต้องทำครับคือกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหลังทำงาน อย่างแรกที่ง่ายๆเลยครับคือขยับคอเนาะเงยหน้าขึ้นก้มหน้าลงนะช้าๆนะโดยที่คนไข้จะต้องช่วยคุมร่างกายตัวเองทรงตัวตัวเองให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราไปกอดนะให้คนไข้พิงแล้วคนไข้ค่อยเงยหน้าก้มหน้าอันนี้ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับให้คนไข้ทรงตัวตัวเองนะครับอาจจะเท้านิดนึงจับนิดนึงก็ได้แล้วก็เงยหน้า ก้มหน้าลงสัก10 ครั้งก่อนถ้าพอทำได้นะครับถัดไปเริ่มแอ่นตัวขึ้น นะขยับช้าๆให้เริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของช่วงลำตัวและช่วงอก นะครับขึ้นลงช้าๆขยับได้นิดนึงก็ยังดีให้คนไข้ทำเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่คนไข้ทำได้ก่อนนะครับก่อนจะช่วยนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอทำได้แต่ว่าเซเซนิดนึงเราอาจจะต้องประคองคอยระวังการล้มหน่อยนะครับนะ เสร็จปุ๊บพอนั่งได้ขยับเล็กๆน้อยๆแล้วพอมีการเคลื่อนไหวแล้วทรงตัวได้ลำดับถัดไปครับที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อหลังคือ กระตุ้นให้ยกแขนเนาะอาจจะยกแขนทีละข้าง พอยกแขนเนี่ยครับอาจจะข้างนี้ก่อนนะกล้ามเนื้อหลังเนี่ยจะเริ่มทำงานร่วมกันละกล้ามเนื้อหลังจะถูกกระตุ้นทำงานเยอะขึ้นไปด้วยกันยกแขนทีละข้างยกขึ้นยกลงหนึ่งออกกำลังกายแขนไปด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเอามือข้างดีประสานกับมือข้างอ่อนแรงยกแขนไปด้วยกัน 2แล้วพยายามให้ทรงตัวเองให้ได้มากที่สุดโอเคไหมนะครับถ้าระหว่างนี้แล้วมันจะเซเซจะล้มนะแปลว่าท่านี้อาจจะยากเกินไปเราอาจจะต้องให้มือหนึ่งข้างเท้าเนาะแล้วยกแขนข้างเดียว นะครับแต่ว่าตัวจะต้องตรงนะน้ำหนักอยู่ตรงกลางระหว่างซ้ายกับขวานะครับแล้วก็น้ำหนักลงที่ก้นอย่าให้เอ็นหลังอย่าให้ไปข้างหน้าโอเคเนาะตัวตรงเวลาสังเกตง่ายๆก็คือ ปลายจมูกเราเนี่ยกับกึ่งกลางลำตัวกับสะดือเนี่ยจะอยู่ในแนวเดียวกันพอเราก้มหน้าลงเนี่ยเราจะเห็นช่วงท้องแล้วก็มองเห็นสะดือของเราอยู่ในตรงกลางนะครับแต่ถ้าเราตัวเอียงแล้วเราก้มหน้าลงเราจะเห็นต้นขาเนาะอันนี้คือตัวเอียงโอเคไหมให้คนไข้สังเกตตัวเองแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆกระตุ้นจากก้มหน้าเงยหน้าก่อนจากยกแขนทีละข้างเริ่มมายกแขนสองข้างนะครับหรือว่าอาจจะเห็นที่นักกายภาพกระตุ้นกล้ามเนื้อหลังด้วยการหยิบของเล่นแล้วขึ้นไปใส่ตะกร้าด้านบน นะครับหยิบของเล่นจากข้างล่างขึ้นไปใส่ตะกร้าด้านบนพอเวลาเราหยิบแล้วยกของขึ้นนะครับกล้ามเนื้อหลังทั้งแนวเลยจะเริ่มออกแรงในการเหยียดตัวขึ้นนะครับอันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งในการฝึกเพื่อให้กล้ามเนื้อหลังได้ทำงานที่เยอะขึ้นพอคนไข้เริ่มเก่งเอามือที่เท้าออกนะออกแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับความสูงกล้ามเนื้อหลังก็จะได้รับการกระตุ้นให้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการสั่งการและการทรงตัวอย่างเงี้ยจะเยอะขึ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วก็ประคองไปพยุงไปนั่งพิงไปแล้วก็ยกของไปวางไปตรงนี้จะไม่ค่อยได้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้เป็นการฟื้นฟูสักเท่าไหร่อยากให้พาออกกำลังกายในท่านั่งให้ถูกต้องเนาะพอทำได้เองแล้วเนี่ยเริ่มมือเบาลงแล้วเนี่ยเราอาจจะเริ่มมาถือลูกบอลนะครับจับลูกบอลนะครับ จากข้างซ้ายเอามาไว้ข้างขวา นะครับหยิบลูกบอลสองมือข้างซ้ายมาไว้ข้างขวา นะครับ กระตุ้นกล้ามเนื้อลำตัวในการหมุนเอี้ยวมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดกระตุ้นกล้ามเนื้อลำตัวในการเหยียดยืดดีขึ้นแล้วนะนี่คือลำดับถัดไปนะหยิบลูกบอลหมุนซ้ายแล้วมาวางที่ขวาหยิบซ้ายแล้วมาวางที่ขวา หยิบสองมือเลยนะแต่อันนี้อาจจะยากหน่อยใครที่ทำแล้วโซเซเยอะหรือดูจะล้มแปลว่าท่านี้ยากเกินไปลดระดับกลับมายกแขนทีละข้างเอามือเท้าก่อนหนึ่งข้างโอเคไหมแต่อย่าลืมสำคัญมากตำแหน่งของร่างกายน้ำหนักลงที่ก้นไม่ซ้ายหรือไม่ขวาไม่หน้าหรือไม่หลังนะครับจัดท่าให้ดีโอเคเนาะอันนี้คือพื้นฐานของการฝึกนั่งนะครับยังไงฝากท่าออกกำลังกายลักษณะแบบนี้กับหลักการเนี่ยนำไปใช้กับคนไข้นะครับถ้าเกิดทำได้ถูกคนไข้จะรู้สึกเริ่มทำเองได้มากขึ้นเนาะทำอย่างเงี้ยสม่ำเสมอทุกวันทุกวันทุกวันสักประมาณ2อาทิตย์ถึง1เดือนเนี่ยเราจะเห็นว่าบางการเคลื่อนไหวคนไข้จะเริ่มทำเองได้โอเคถ้างั้นฝากไปด้วยนะครับกับ ReBRAIN กายภาพบำบัดเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนกันในเรื่องการฝึกยืนฝึกถ่ายน้ำหนักถ้างั้นวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ